ใส่น้ำมันงาก็ได้ใส่น้ำผึ้งด้วยก็ยิ่งอร่อย
มันก็จะออกหวานๆแล้วเวลา
แล้ว แต่คนชอบ
ดูใกล้ๆนะครับ ใส่ไฮไลท์ลงไปเลย
ตับอ่อน
ตับนะครับโอ้โห
เบสเบสเบสพวกเราไปเหนือล่องใต้ กินข้าวกับแกงทีไรข้าวคั่วสุขใจทุกที สนุกสุขใจทุกที happy กันดีทุก
1 2 3
คน หมีอ้วนพากินมาแล้วครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube ทั่วโลกนะครับ วันนี้ได้เนื้อเสือร้องไห้มานะครับ
ซื้อมา3 กิโล <laughs> ทำครึ่งหนึ่ง
ทำครึ่งหนึ่งนะครับก็ 1.5 นะครับ
ประมาณ กิโลนิดๆมันเป็นเสือร้องไห้
กิโลนิดๆเนื้อเสือร้องไห้นะครับวันนี้จะมาสอนสูตรหมักนะครับสูตรดั้งเดิมนะ
เนื้อเสือร้องไห้
แบบอร่อยนะครับ
ใครได้กินแล้วติดใจแน่นอน
มี เริ่มด้วยที่กระเทียมนะครับอันนี้กระเทียมจีนนะเบสตำแล้ว1 หัวนะครับกระเทียมจีนแบบนี้นะครับนี่แบบนี้เพื่อนๆ1หัวนะครับแล้วก็พริกไทยขาวนะ1ถุงนะครับถุงเล็กๆนะถุงเล็กๆถุงละ3
ตาม
บาทอะรากผักชีนะครับ3รากนะตำให้ละเอียดนะครับนี่พวกนี้3อย่างนะครับ
น้ำปลาเราก็ใส่ประมาณสัก2 ช้อนครึ่ง ก็ได้ถ้าคนที่ยังไม่ถนัดทำนะ
2 ช้อนโต๊ะนะครับ
ถ้ากลมกล่อมหน่อยเราไม่ต้องใส่ชูรสเยอะเราก็อาจจะใส่น้ำตาลสักนิดนึงอุ๊ย ประมาณ นิดนึงอีกนิดนึง
2 ช้อนชา
เนี่ย ใส่เกลือสักนิดนึง นิดนึงนิดนึง เพื่อความกลมกล่อมนิดเดียวครึ่งช้อนชา
ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงลงไป
พริกไทยขาวนะครับ
พริกไทยขาว
ที่เราตำไว้นะ
รากผักช
รากผักีชีนะครับ
แล้วก็กระเทียม
เทียมจีนนะครับ1หัวนะใส่ลงไปได้เลย
โขลกให้ละเอียด อันนี้ใส่ชูรสนิดนึง
แล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่นะครับเพื่อนๆ
ใส่มากอร่อยมากโอ้ยโทษที ทีนี้เราก็ ขยำมันเลย
ใส่ถุงมือนะครับเพื่อนๆ ขยำได้เลยนะครับ สำหรับที่เขาหมักขายหมักอะไรถ้าเพื่อนๆอยากให้หอมกว่านี้ก็ใส่น้ำมันงานะครับ
ใส่น้ำมันงาก็ได้ใส่น้ำผึ้งด้วยก็ยิ่งอร่อย
มันก็จะออกหวานๆแล้วเวลา
แล้ว แต่คนชอบแต่นี้เป็นแบบสูตรดั้งเดิมมันก็จะ
สูตรดั้งเดิมนะครับ
อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง หอมๆกินกับข้าวเหนียวแบบ อุ่นๆร้อนๆเนี่ยกำลังนึ่งอยู่ข้าวเหนียว
กำลังนึ่งนะครับ
<laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆ
นึ่งอยู่นะครับ
รสเด็ดจ้ะ
น้องเนื้อติดมันนะเพื่อนถ้าเนื้อไม่ติดมันไม่อร่อยครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาสูตรนะครับไปทำขายหรือทำทานที่บ้านนะครับก็ดูสูตรนี้ได้เลยนะ แบบดั้งเดิมนะครับเครื่องปรุงหาได้ง่ายในครัวเรามีทุกครัวอยู่แล้วครับ
อันนี้มันจะออกจืดสักนิดนึงเราจะทำน้ำจิ้มเพี้ย น้ำจิ้มขมอีกทีนึงเพราะว่าถ้าจะทำแบบ
น้ำจิ้มขม
ใส่กินกับข้าวเลยต้องใส่น้ำปลาสักหน่อย
โอเคนะครับหมักไว้นะ30
เดี๋ยวจะ
ถึง 1 ชั่วโมงนะครับแต่อันนี้เบสก็น่าจะหมักสักครึ่งชั่วโมงอะครับ
ครึ่งชั่วโมง
โอเคเดี๋ยวเราพักไว้เราไปทำน้ำจิ้มขมกันดีกว่าครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะไป
พอหิวละ
Okay.
อันนี้เพี้ยนะครับเพี้ยคืออะไรพ่อ
เป็น อาหารที่อยู่ในลำไส้เขา
อยู่ในลำไส้ของวัวนะครับ
Okay.
ลำไส้อ่อน
ก็ต้องเอามาต้มฆ่าเชื้อก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะกรองนะครับตัวนี้เป็นตัวทำให้ขมนะครับเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันตรงที่ปรุงน้ำจิ้มนะครับ
เดี๋ยวกรองเอาก่อน มันต้องกรองเอาก่อน กรองละ เราจะ กรองเอาที่เป็นเศษมันออก จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอก
เขากรองไปแล้วไง
อ่ะได้ละเดี๋ยวรอให้มันเย็นสักหน่อยเราจะไปทำน้ำจิ้มกัน
สูตรน้ำจิ้มเพี้ยแบบขมนะครับ
ก็มีพริกซะ
พริก 1 ช้อนโต๊ะนะครับเพื่อนๆนี่ไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ
หนึ่ง ช้อนกว่า ช้อนกว่า
ข้าวคั่ว
นี่ แล้วก็ข้าวคั่วก็พอๆกันถ้าเราอยากให้หอมก็
1 ช้อนโต๊ะนะครับ
นี่ เราก็มาคนให้มันเข้ากันก่อน
เอาไว้จิ้มกับเนื้อย่างนะครับน้ำจิ้มแจ่วที่เวลาเหมือนเราไปกินคอหมูย่างครับเพื่อนๆลักษณะเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวจะใส่ เพี้ยลงก่อน เพี้ยที่เราต้มมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ลงไป
ต้มแล้วกรองให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆประมาณสัก4
นี่
ช้อนโต๊ะนะครับ
เราอยากได้เยอะก็
แต่ว่าเมื่อกี้รอให้เขาหายนี่ก่อนนะเพื่อนหายร้อนก่อนนะครับ
<laughs> ให้มันเยอะ หายร้อนก่อน ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นต้มพริกข้าว <laughs> พริกข้าวคั่ว
เพราะว่าข้าวคั่วเขาจะดูดน้ำตัวนี้เข้าไปเยอะ
มันจะไม่หอม
มันจะเยอะไปนะครับ
ตอนนี้หอมจ้ะ เดี๋ยว น้ำปลา ตวงสักนิดนึงนี่สัก
Okay.
ช้อนครึ่ง
สัก1 ช้อนโต๊ะนะครับ
เราจะไม่ใส่มะนาวเลยนะครับเพราะว่า มันจะไม่ขมเราต้องการขม
เพี้ยนะครับไม่ใช่ดีวัว
เอาดี ดีสัก
ดีแบบขวดนะครับเพื่อนๆทุกวันนี้เขามีดีแบบขวดนะครับ
หนึ่งช้อน
เพิ่มความขมนะ
แล้วก็ ชูรสนิดนึง
แล้วแต่ใส่นะครับเพื่อนๆถ้าไม่ชอบชูรสก็ใส่น้ำตาลนะครับ
ใส่น้ำตาลเอา
นี้ประมาณสัก1 ช้อนชานะครับ
กลิ่นหอมออกมาเลย
หอมจริง
เห็นไหม มันจะ
หอมมาก
มันจะเหนียวแบบ เดี๋ยวเอาเสือร้องไห้มาจิ้ม
กำลังย่างอยู่นะครับเพื่อนๆตอนนี้
นี้ขั้นตอนสุดท้ายก็ ต้นหอม
ต้นหอมกับผักชีนะครับอันนี้เบสไปซอยมานะก็
ผักชี ซอย อ่ะเรียบร้อย
ครับแล้วแต่ชอบนะแต่ก็อย่าใส่เยอะนะเพื่อนเดี๋ยวเขาดูดน้ำ
อ่ะ
ตัวนี้เข้าไปนะครับ
ไปเอาไปตั้ง
เสร็จแล้วครับน้ำจิ้มเพี้ยขม จิ้มกับเนื้อเสือร้องไห้ย่างนะครับสูตรดั้งเดิมปะ ลาบเนื้อนะครับ เมนูแถมพ่อจัดการ
วันนี้ได้ เนื้อส่วนที่เป็นขาหลัง
เหรอ
ส่วนที่เป็นขาหลัง
มีตับด้วยนะเพื่อน
นี่เราก็ หั่นเป็น ชิ้นเป็นชิ้นก่อนเดี๋ยวเราจะไปสับให้ ละเอียดอีกทีหนึ่ง
ซอยนะครับเนื้อนี้เท่าไหร่เนี่ยพ่อกี่เท่าไหร่กี่ขีด
ครึ่งโล
ครึ่งโลเหรอ
ครึ่งโลพร้อมเครื่องใน
พร้อมเครื่องในนะครับ
อ่ะ
พ่อซอยตับให้เพื่อนดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรา สับอีกทีหนึ่งนะครับตับนี่หั่นเป็นชิ้นนะ ไม่ต้องซอยนะครับ
จุจุจุเดี๋ยวจะจุให้ดู
ดูใกล้ๆนะครับ
อ่ะ อันนี้เราจะใส่กับลาบ
อันไหนใส่กับลาบ
เนี่ยตับเนี่ย
เหรอ
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาสับแป๊บนึง
อ้าวพ่อจะทำอะไรเนี่ย
ทีนี้จะถึงขั้นตอนหมักเลือดใส่เนื้อที่เราสับเมื่อกี้เนี่ย เพื่อให้มัน ฉ่ำขึ้น ตืด อ่ะ เดี๋ยว งวดนี้เราสับละเอียดเลยนะ
สับละเอียดแล้วคลุกกับเลือดนะครับเพื่อน
เดี๋ยวเอาเลือดอีกหน่อยยังไม่เข้ม
ลาบเลือด นะ แบบอีสานนะครับ
สด
ไม่ใช่สูตรเหนือนะสูตรอีสานนะครับ
สูตรอีสาน เดี๋ยวหมักเนื้อไว้ก่อน สักแป๊บหนึ่ง
น่ากินมาก หลังจากที่เราเอาเนื้อลงย่างนะครับ พริกเลยไหม พ่อพริกหน่อย
โอ้ด้านเดียวยังกลิ่นมาเลย
หอม
อึ๊บ
โอ้โหเพื่อน
เห็นไหมเห็นไหม
น่ากินไหมเพื่อนหอมมากเลยนะครับตอนนี้ ไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆเอาไฟแค่นี้นะ อ่อนๆกำลังดีนะครับ
Okay. นี่
เนื้อย่างนะครับ เสือร้องไห้ หมักแบบสูตรดั้งเดิม
ทีนี้เราก็มาลาบแบบ ลาบเลือด
ลาบเลือดนะครับ
เราจะเอาแบบเข้มข้นสักนิดนึง
ใส่พริกเข้าไปนะเพื่อน
2 ช้อนไปเลย นี่
ลาบเลือดนะครับเพื่อน
ลาบเลือด ทำง่ายๆแต่อร่อยอร่อย
พริกขั่วนะครับ
ใครไม่กินดิบก็คั่ว
อันนี้ข้าวคั่วที่บ้านเบสคั่วเองนะแต่พริกไม่ได้คั่วนะซื้อมาเลย2
เอง
ช้อนนะครับเพื่อน
นี่ เดี๋ยว
ลาบเลือด
เติมน้ำปลา ดี
น้ำปลาประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะครับ นี้ดีวัวนะ
ขอแบบขมขมขมสักนิดนึง
ขมๆนะครับใส่ตามใจชอบนะเพื่อนใครชอบขมมากก็ ใส่เยอะหน่อยนะ
ส่วนชูรสก็ นิดนึง ใครชอบมาก
ชูรสนะครับ
ชอบมากใส่มาก
ดูตามนี้ได้เลยนะเพื่อนเพราะว่า ชูรสนี่แล้วแต่คนชอบนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับเพื่อน ให้มันเหนียวๆเลย
กลิ่นหอม
หอมหอมข้าวคั่วเพื่อน
ข้าวคั่วหอมพริกขึ้นมาเลย
หอมอะ หอมมาก
ทีนี้ขอชิมสักหน่อย
ชิมหน่อย
โอ้โหยกไงดี
เพื่อนๆใส่ไฮไลท์ลงไปเลย
ตับอ่อน
ตับนะครับโอ้โห เราไม่ได้เอามาคลุกเมื่อกี้เพราะว่าเดี๋ยวมันเละนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันเละ โอ้ตับ อร่อยมากเพื่อนเลยหอมข้าวคั่วกับพริกมากเลยอ่ะ
ขึ้นจมูกเลย
หอม
หิวข้าวขึ้นมาทันทีเลย
พอแล้วพ่อ
อ่ะทีนี้เราก็ใส่
ใส่ผักนะครับ
หอมผักชี
หอมกับผักชีนะครับ
โรยโรยโรย ได้เลยทีนี้
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนึ่งเสร็จแล้วข้าวเหนียว
อ่ะไปตักใส่จาน
ไป ลาบเลือด ใส่ตับนะครับ ตักใส่จานเลย ตักใส่อีกนิดนึงว่า
อ่ะมีตับด้วย
มีตับด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆลาบเลือด
อ่ะ ต้องกินกับไอ้นี่
นี่ ผักนะครับผักแก้มนะเพื่อน
สุดๆ
เพื่อนๆมานะครับเมื่อกี้เราหั่นนะนี่ชิ้นใหญ่ๆเลยนะจะลองชิมนะครับนี่น้ำจิ้มที่เราทำกันเมื่อกี้นะครับ ดูครับ กินผักกาม อร่อยเพื่อน อร่อย เนื้อหมักพอดีมาก ที่เราหมักกันนะครับ อีกทีนึง
กินลาบ
กินลาบกินลาบ
ลาบ อร่อย
กินด้วย ข้าวเหนียวร้อนๆเลยเพื่อนนี่ ข้าวเหนียวร้อนๆเลย เป็นไงอ่ะ เป็นไงพ่อ
อร่อย สุด
อร่อย หวานเพื่อน
แม่เอา
ข้าวเหนียวร้อนๆเลย
กินเถอะกินเลย
ไอ้ฝ้ายไม่กินเหรอ
เออ
ปกติมันกินอยู่นะ เพื่อน
เอา
อร่อยปัง
เนื้อย่าง กับน้ำจิ้มแจ่ว
เจ่วขม เนี่ย
มันใหญ่ก็กัดแบ่งครึ่ง
จุนี่ด้วย ลาบด้วย
เพื่อนๆไม่เห็นป่ะทำให้เขาดูหน่อย ทำไง
กัดแบ่งครึ่งเอากระเทียมอ่ะ
สุด
ขอไปถ้าทานไม่สุภาพนะเพื่อน
กินลาบต้องใช้มือ
ต้องใช้มือนะครับ
ถ้าไม่ใช้มือไม่เข้าถึงรสชาติ คำว่าลาบ
กินกับผักนะครับ ว่า
มีตับด้วย เอา อือหือ อือหือ
ตับเป็นไง
หวาน
เหรอ
กินตอนกลางคืนตาออกแสง
โอ้อร่อย แล้วกินกับแจ่วเพื่อน
ผักไผ่มาหน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าผักไผ่นะเพื่อน ผักแพรวไหมเหรอ
ผักแพรวผักไผ่เดียวกัน
ผักแพรวเพื่อนรู้จักไหม เบนไม่กล้ากินตับ เพราะ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเบสกินคำนี้คำสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ทำคลิปทำกับข้าวด้วยเนาะ3 เมนู มีลาบดิบ สูตรหมักเนื้อย่าง แบบดั้งเดิม แล้วก็ เจ่วขมแบบอีสาน ใส่เพี้ยใส่ดี โอเคเพื่อนๆไปแล้วนะครับ
อ่ะ เนื้อตัดให้
กินกับกระเทียม
อ่ะใหญ่ไปไหม
มันจะตัดรสกันนะครับ ฆ่าเชื้อ ไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะครับ ที่YouTube ก็หมีอ้วนพากินนะครับ ที่ Facebook ก็ แบร์ขับ Channel นะครับ ยังไงก็ ถ้าชื่นชอบนะครับคอมเมนต์ข้างใต้ได้นะครับแล้วก็กดไลค์ให้เบสด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ